สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนไปเช็คอินคาเฟ่น้องใหม่บรรยากาศอบอุ่นที่ประจันตคามกับร้านขุนเขาคาเฟ่ครับ เข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนมาบ้านเพื่อนเลยครับ ที่นี่เป็นธุรกิจครอบครัวจริง ๆ บรรยากาศเลยเป็นกันเองมากๆ ใครมองหาคาเฟ่ประจันตคามดีๆ นั่งชิลๆต้องที่นี่เลย มาถึงเรื่องของกินกันบ้าง วันนี้ผมมาคนเดียว เลยขอจัดเบาๆ เริ่มด้วยข้าวคอหมูย่างจิ้มแจ่วครับ คอหมูย่างเนื้อนุ่มๆ หอมๆ จิ้มแจ่วรสเด็ด อื้อหือลงตัวสุดๆ ครับ ต่อด้วยของหวานโปรดเค้กชาเขียว เนื้อเค้กนุ่มละมุน ครีมชาเขียวเข้มข้น ไม่หวานเลี่ยน ถูกใจแน่นอน เครื่องดื่มวันนี้เป็นโกโก้เย็นครับ รสชาติกลมกล่อม หวานมันชื่นใจ จากที่ได้ลองทั้งหมดนะครับ รสชาติโดยรวมอร่อยถูกปากเลย แนะนำให้มาลองกันจริง ๆ ครับ และที่พิเศษ ขุนเขาคาเฟ่ยังมีมุมเครื่องประดับเพชรสวยๆ ให้เลือกชมด้วยนะครับ มาที่เดียวได้ทั้งอิ่มท้องและเพลินตาเลย ใครสนใจอยากมาลิ้มลองความอร่อย ร้านขุนเขาคาเฟ่อยู่ที่หมู่บ้านกอกยาง หลังปั๊ม PTT และการไฟฟ้าประจันตคามอำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี เปิดทุกวัน 8 โมงเช้าเป็นต้นไปครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ